วันนี้อยากกินแป๊ะซะไก่จ้าก็เลยจะคั่วถั่วลิสงทำน้ำจิ้มทำแป๊ะซะไก่กินวันนี้จ้ะ วันนี้วันอาทิตย์จ้าวันนี้วันหยุดนะ อยากกิน แซ่บๆสนุกจ้า น้ำจิ้มเผ็ดๆเนาะแป๊ะซะเฮาแต่ว่า พี่นุ่นกินไก่นะจ้ะ ทำแป๊ะซะไก่จ้ะ คั่วถั่วลิสงไว้ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> กะหล่ำ ผักกาดแก้ว กินเนาะเอามาพันใส่กับเมี่ยงกินอร่อย อ่อนๆเลยค่ะทุกคน <laughs> แต่แซ่บ เฮ็ดน้ำจิ้มนะจ๊ะเนาะ น้ำจิ้มก็ บ่เฮ็ดเผ็ดหลายจ้ะ เพราะว่า ให้แฟนกินด้วยจ้ะพี่นุ่นให้พ่อใหญ่พี่นุ่นกินด้วยกลัว ทำเผ็ดไปเดี๋ยวแกกินไม่ได้ ต้องล้างผักก่อน จะโขลกถั่วลิสงจ้ะ มันจะโขลกถั่วลิสง โอ้ถั่วลิสงเสร็จแล้ว ตำถั่วเองอร่อย มันหอม <laughs> คิดถึงก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะ ชอบกินเนาะ ใส่ก๋วยเตี๋ยว ถั่วลิสงคั่วเนาะ แต่ต้องคั่วใหม่ๆนะ ถ้า เก็บไว้นานก็ไม่ดีจ้ะ ถั่วลิสงพวกนี้ต้อง ถ้าเราอยากกินเองเราต้อง คั่วแล้วก็ กินเลยจ้ะ เพราะว่าถั่วถ้าเป็นเชื้อราแล้วมันทำให้เกิดโรคได้นะคะ โรคมะเร็งพวกเนี้ย อันตรายเหมือนกันจ้ะ อุ้ยผักเยอะเลยจ้า ชอบกินผัก แฟนบอกว่าเธอเกิดปีกระต่าย เธอก็ชอบกินผัก <laughs> พี่นุ่นชอบกินผักจ้ะ ผักสดเนี้ย ผักอะไรกินได้หมดเลยอร่อย เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กไม่ชอบนะ พอโตขึ้นมาแล้วรู้ว่ามันมีวิตามิน มันมีประโยชน์กับร่างกาย นุ่นก็จะชอบกิน เตรียมไว้ค่ะ เตรียมไว้ เพราะว่าตอนเย็นเดี๋ยวพี่นุ่นก็ จะนึ่งไก่ หมักไก่ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หมักเรียบร้อยแล้ว หมักใส่ เข้าตู้เย็นไว้ เอา หมักเป็นอกค่ะ เป็นชิ้นอก ชิ้นอกไก่ ก็จะนึ่ง แล้วก็จะมีขนมจีน พี่นุ่นจะเอาเส้นหมี่ เอาเส้นหมี่ดีกว่า เพราะว่า แฟนพี่นุ่นชอบเส้นหมี่จ้ะ ถ้าเป็นขนมจีนแกบอกว่า แกบอกว่าแกไม่ชอบ แต่ส่วนมากเราก็เอาเส้นขนมจีนแล้วจ้ะเนาะ มันอร่อยดี ทำเป็นแปะซะพวกเมี่ยงปลาทูอย่างเงี้ย เขาก็ กินกับขนมจีน แต่แล้วแต่จะวุ้นเส้นก็ได้ วุ้นเส้นเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวได้หมด ต้นองุ่นกำลังแตกใบทุกคน อันนี้องุ่นนะคะเนี่ย มันยังไม่ได้กินง่ายหรอก แต่ปีนี้รู้สึกว่ามันจะโตขึ้นเยอะเลยจ้ะ ฝนตก ดูชะอุ่มเลยค่ะ อันนี้ดอกไม้ เริ่มร่วงแล้วจ้ะ นี่ก็ ไปแล้วเริ่มเหี่ยวแล้ว อันนี้กำลังสวยเลยต้นนี้ อันนี้ซัมเมอร์ก็จะเป็นดอกนะคะเนี่ย ดอกสีขาวๆใช่ไหม กำลังแตก เป็นดอก เขียวชอุ่ม อันนี้เหมือนใบตำลึงเลยจ้ะ เป็นอะไรเนี่ย ฝนตกก็ดีจ้ะ เราไม่ต้อง รดน้ำต้นไม้เนาะ ต้นไม้ก็ได้น้ำไป อันนี้ก็จะเป็น สีแดง นี่ชอบมากเลยจ้ะที่บ้าน สีเขาจะสวย